สวัสดีอำเภอแม่สะเรียงนะครับ ก็วันนี้จะพาเหล่าสาวๆไปกินของอร่อยกันนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะครับ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆให้ได้รับชมนะครับนี่ โอโมชูเปอร์ครับน้องสกอร์คุณเอี้ยงครับโอ้โหครับ
สวัสดีเจ้าโอมูชูเปอร์เจ้า
ทำไมไปอยู่หลังใบไม้อย่างนั้นล่ะ <laughs> ออกมาข้างนอกอ่ะ
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านลับร้านลับร้านกาแฟ
ครับ
เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะข้างใน ธรรมชาติลมเย็นๆตอนนี้นะ ข้างๆก็มีปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
แล้วก็เคยมาก็ร้านนี้
ไม่เคยมาค่ะ
ไม่เคยอีกแล้ว
ไม่เคยมานะ ก็ไปลุยดอยกันมาพอสมควรละได้เวลาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ใช่
ป่ะ
สไตล์ช่องเราก็ เหนื่อยแล้วต้องกิน
ใช่ ให้น้องสกอร์ได้เพิ่มน้ำหนักอีกละเดี๋ยวค่อยลดทีหลัง
หนักขึ้นไหมจ๊ะช่วงนี้
กลัวอยู่ค่ะ
<laughs> ไปเลยดีกว่าครับร้านชิลเฮาส์นะครับ อยู่กับน้องสกอร์หลายตอนเลยเนาะ
ค่ะ
สกอร์เบื่อพวกพี่ยังเนี่ย
ไม่เบื่อค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> นึกว่าเบื่อพวกพี่ละครับ
ต้องเดินลัดที่พักด้วยนะ
อ๋อมีที่พักด้วย
ก่อนไปคาเฟ่ต้องเดินลัดที่พัก
อ๋อเป็นโฮมสเตย์นะครับ
มันมีที่นั่งชิลมากเลยนะมานะ
มีที่นั่งชมบรรยากาศสวยๆร่มรื่นนะครับ
ถ่ายรูปสวยค่ะ โอ้ เราต้องหาที่พักก่อนนะคะ
ได้เลยครับป่ะ
นี
เป็นไม้ประดับเล่ยเนี่ย
ร้านลับจริงๆ
ครับอ๋อเดินผ่านที่พักก็จะทะลุกับ ร้าน กาแฟนะครับ
เขียวแล้วกันไม่เอาเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนครับ
ชาเขียวหวานน้อย
เลยโอ้โห
ทำเก้าอี้แบบนี้ก็ดีนะคะ
แม่นางชอบเลยใช่ไหม
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ครับโอ้ชาเขียวกับ
กาแฟเย็นคาปูชิโน่
ครับ นะ เดี๋ยวจะกินอะไรต่อครับ
ส้มตำ
โอ้โห รอบนี้กินหวานก่อนแล้วมากินข้าว
ร้านอย่างว่าส้มตำอ่ะ
โซเรีย
โซเรีย
โซเรียง
โซเรีย
โซเรียงเออหนู
ครับ
โซเรียน
โซงองูนะคะ
โซเรียง มุมนี้ ดูดี ดอกนึงนะดูดี
หอม
แอร์หอมอร่อยมากอะ
ยำแซ่บโซเรียงนะครับ อ่ะกิน
ร้านส้มตำโซเรียงจ้า
ส้มตำใช่ไหม สกอร์มาบ่อยไหมครับร้านนี้
ก็ถ้าก็บ่อยอยู่ค่ะเพราะว่าอร่อยค่ะ
อร่อย
อ๋อ
ลูกค้าก็เยอะนะคะ
จัดไปครับ
อยู่ตรงไหนของแม่สะเรียงจ้า
อ่า ซอยไหนเนาะ
เส้นติดน้ำยวมเลย
ครับใกล้ๆกับร้านกาแฟ ร้านอะไรนะ
มิตรไมตรีค่ะ
มิตรไมตรีเหรอ
ใช่
ป่ะ ไปลองดูกันนะครับ
ก็เหรอ
อ่ะเหมยน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก ไข่นกกระทาทอด พอดีร้านหมดแล้ว
ส้มตำหมด
ใช่ <laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่
ครับมาลองรถ
แล้วก็ซื้อร้านนี้อร่อยดี
จัดไปนี่
ปลาท่องโกมีไข่
พากันมาลอกกินของอร่อยที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ
โอ้เนี่ยอร่อยเขาบอกร้านนี้อร่อยมาก
ครับจัดเลยนี่
จัดเลยเอาไปฝากแม่ด้วยกับพ่อ
10 กว่าคน
ไข่นกกระทาปลาท่องโกนะครับ
อะไรบ้าง เลยเนาะฝากแม่
ครับ น้ำเต้าหู้
ว้าว
ว้าวเท่าไหร่ครับน้องสกอร์
100 บาทค่ะ
ฮะ
100 บาทได้เยอะขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่นี่อะไรเด็ดน้อง
อ่า
นี่ชิมโชว์เลย
ไข่นกกระทาทอดค่ะ
ชิมโชว์ขวบๆเลย
กรอบมากเลย
ดูลูกโอโทน้องอากาชิมอ่ะ
อ้าวเพิ่มน้ำหนักให้หนูอีกแล้ว
มันจะกรอบนอกนุ่มในเนาะ
เป็นไงบ้างเอ่ย
อืมกรอบนอกนุ่มในค่ะ
อร่อยเหมือนเดิม แล้วสังขยาก็เด็ดนะน้ำเต้าหู้ก็เด็ดพี่ขอกินลูกนึงดิ
ครับ อ่ะ
มันกรอบนอกนุ่มใน
สาวๆจับคู่กันก็กินกันอย่างเดียวละ
มันคือมาเที่ยวกินเผื่อว่าจะมีคนมาตามรอยเนาะ ปักหมุดได้นะคะ เหมยน้ำเต้าหู้มี GPS ปักหมุดมาถึงหน้าร้านเลย
เห็นบอกว่าลูกค้าจากกรุงเทพก็ปักหมุดก็มาถึงครับ
อร่อยเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
เนี่ย
บ้านสวนปลาจุ่มหมูจุ่ม
ร้านประจำอีกร้านหนึ่งนะคะ
บรรยากาศดี ครับ
ตอนนี้ละกันเดี๋ยวแดดก็หายแล้ว
ใช่ยามเย็นเนาะ
ค่ะ
ก็กินอีกแล้วนะ
กินแล้ว
<laughs>
ก่อนกลับพาน้องมากิน
ใช่
จุ่มๆค่ะแล้วก็กับแก้มน้ำชา อร่อยเนาะเบดอร้านเนี่ย
ครับ
เป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งเนาะ
พาน้องสกอร์มาผ่อนคลายอีกละ
สกอร์สั่งเลยค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งนู้น
น้ำส้มของเรามาก่อนแล้วน้องสกอร์ครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็เราเคยกัน มากินกันนานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงตอนที่เราไม่ได้เจอกันนี่น้องสกอร์มากินไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะไม่ค่ะไม่ได้มาใช่ค่ะ
ฮะ ไม่มาเลย ตั้งแต่เรากินกันก็ไม่มาเลย
ไม่เลยค่ะ
โอ้โหทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้ออกมาทานข้าวข้างนอกค่ะส่วนใหญ่จะทำกินเองค่ะ
อ๋อ ได้ เดี๋ยวเราจะนั่งกินกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่ะมีน้ำจิ้ม3รสกับน้ำจิ้ม
หวานแล้วก็แบบหวานเผ็ด
หวาน ครับ
น้ำเดือดแล้วรอปลา
ได้เลยครับ
มาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
สิงเสือ
อากาศยามเย็นเนาะ <laughs> จบทริปน้องสกอร์ละโอ้โห มาแล้วปลาของเราภาษากะเหรี่ยงว่า
หยาโพ
ยาโพนะครับ
หยาโพ
ยาโพ
ทับทิมก็อย่าโพเหรอ
เขาก็เรียกหยาโพเนี่ยปลา
อย่าโพทับทิมไหม
ครับ
หยาโพทับทิม
มีของโปรดทุกที่เลยนะ
ครับ
ก็ไม่ชอบปลาก็สั่งอะไรมาจุ่มกินเล่นนะ
เอหยาปู
ใส่เข้าไปเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวค่อยใส่ต่อ น้ำซุปมีแบบน้ำดำกับ
ร้าน ประจำของเราเนาะ
ข้นกับสาย
ครับ ว้าว
เอาผักใส่เลยไหมคะ
ใส่เลยเจ้าคนงาม
ชอบกินผัก
น้องสกอร์บอกว่าเคยมากับเราครั้งที่แล้วแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยอ้าว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> หลบก่อน
เด็กเสิร์ฟไง หลบหน่อยพระเอกมา ร้องเพลงก็เหรอสกอร์อยากได้ยินพี่ร้องเพลงอ่ะ
<laughs> ยำรวมทะเลค่ะ
ยำรวมทะเลใครสั่งเนี่ย
ค่ะ
หนูเอง
หนูเองค่ะ
อ๋อน้องสกอร์เหรออยากกินใช่ไหม
ชอบกินก็ไม่บอก
จัดไปชอบกินอะไรประมาณนี้เนาะ
อยากกินอะไรแซ่บๆค่ะ
อ๋อได้เลยครับนะ อ่ะปลาจุ่มเราได้ยังครับใกล้ละ
เดือดแล้วนี่
เดือดละ
บรูบรูกินได้ละค่ะ
ครับอ่ะจัดการเลยอ่ะ
ปลาจุ่ม
ร้อนๆปลาจุ่มร้านประจำครับ
อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโซนนี้ทำใหม่เนาะ
ค่ะ
ปกติมีแต่โซนข้างในอร่อยไหม น้ำซุปดำแซ่บอันนี้จะแบบไม่เผ็ด
เหลืออะไรไหมครับ เหลืออีก
เหลือเมนูที่แม่นางชอบ
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูแม่นางชอบกินอะไร
ครับ อ่ะชิมยำรวมด้วยนะครับ
ยำรวมทะเล ถ้าไม่แซ่บก็จิ้มน้ำจิ้มสามรส
ตามด้วยผักสด
โอ้
พี่เบียร์ต้องชิมค่ะ
ครับ ลูกค้าก็เข้ามาในร้านเรื่อยๆเลยแสดงว่าอร่อยจริงๆนะครับโอ้มาแล้วอันนี้เมนูอะไรครับ
ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ส้มตำทอด
ตำ ส้มตำทอด
ส้มตำทอด
แม่นางกินเยอะ
อ่ะจัดไป ว้าว ส้มตำทอด
โอ้หอม
อ่ะเยอะไปขยับ
พอกินแต่ละอย่างนี่คือแบบ
อันนี้100 เดียวนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
มัน70ดู
ของแซ่บสกอร์ชอบแนวนี้เนาะครับ
ลงดอยมาสดๆร้อนๆก็ต้องกินของแซ่บ
ก็พากันมาลุยสลาย
แก้เมา
ตอนเลยวันนี้กินเที่ยวอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยังไม่อยากให้กลับจ้ะ
ก็ให้
ค่ะ
<laughs> ก็ให้น้องสกอร์พักผ่อนเนาะครับ
อร่อยปะ
เป็นไงบ้างเอ่ยอวีระ
อันนี้อร่อย
เอาเลยค่ะ
ครับ
อันไหนคะ
น้ำตำสามรส เส้นมะละกอ
โอ้ใจเย็นใจเย็นสกอร์มันมีใครแย่งมันมีใครแย่งค่อยๆกิน
เส้นมะละกอกรอบมาก
<laughs> ไม่มีใครแย่งกิน
ยำยังค่ะไม่ยำแล้วใช่ไหม
ราดแล้ว
ใจเย็นๆ
ตำ มะละกอทอด
โอ้
<laughs> หล่นกัน
อันใหญ่ไง
อ่ะเข้ากันทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ
หิว <laughs> ตอนเมื่อกี้ไม่หิวนะ พอรสชาติมัน
ครับ พอได้สั่งปุ๊บแล้วก็ยาวเลย
จัดจ้านแล้วหิวเลย
ครับ บรรยากาศก็ดีเกินเนาะ
ถูกใจอันไหน
อันไหนอร่อยครับ
เราสองอันแล้วใช่ป่ะ
ทั้งสองอันเลยค่ะ
ครับ
พี่ชอบ ไม่เผ็ดดิ
มีสั่งพี่หนึ่งไหม
โอ้ดีดี
มันเขียนให้เขาอยู่นะคะ
โอ้โหเมนูน้องสกอร์อยากกิน
ไม่ละ
ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ
ใช่
ของเรามันเย็นเกิน
เดี๋ยวเราเย็นกันเนาะ
มีแป๊บเดียวเนี่ย
ค่ะ
แป๊บเดียวนี่เกลี้ยงเลยนะโอ้โหแสดงว่า
เอาวิปลาก็หมดเลยเนี่ย
ชอบแนวแซ่บๆเนาะครับ
ค่ะ
ปลาหมดแล้วเนี่ย
ปลาจุ่มเกลี้ยง ไหนว่าไม่หิวหิวเฉยเรา
ครับ
เมนูแซ่บเรียกน้ำย่อย
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะไปจัดร้านอร่อยอีกเนาะอันนี้คือของวันนี้ใช่พรุ่งนี้ก็ไปจบทริปที่
ร้านเด็ดอีกละ
ร้านอร่อยอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
วันนั้นพลาดปิด
ครับ
หมดก่อนนะคะ
ใช่แล้วมาบ้านน้องสกอร์ทีไรต้องมากินร้านนี้อีกเนาะ โอ้ยังไม่หยุดยั้งนะสั่งมาอีกครับหมูนะครับโอ้โหกินเก่งมากเราสาวๆครับ
คอหมูคอหมู ยังไม่อิ่มจ้า
ครับ
ก็บอกว่าปลากับหมูชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบอะไรเอ่ย
คุโรบุตะ
น้องสกอร์กินได้ไหม
นะคะ
ชอบหมูหรือชอบปลา
กำลังเคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่กินอยู่กินอยู่
ไหนว่ามันยังไม่หิวจ๊ะ
หนูกินอยู่มาถามหนูตอนเคี้ยว <laughs> ใจเย็นใจเย็น
ก็เมื่อกี้เราอิ่มกันอยู่เนาะ หิวเฉย
ท้องเริ่มลงแล้วใช่ไหม กินได้เรื่อยๆครับ
มันน้ำซุปมันอร่อยอร่อย
ครับ อร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อยช่วงนี้พูดภาษาไทยบชาติหน่อยนะคะ
ครับ Beerทริปติดตม.เกาหลีละเดี๋ยว พอดีว่าจะเริ่มเดินทางอีกละ
ฮะ
ห่างจากสาวกะเหรี่ยงจะไปติดตม.เกาหลีละ
ช่วงนี้ติดอะไรเนาะติ๊กตอกติ๊กตอก
<laughs> ครับ ใช่แล้ว ครับก็มาที่แม่สะเรียงที่ขายไม่ได้ต้องมากินร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนนะ ศพหานบ้านเฮาเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ
อร่อยมากมาในหมู่บ้านโสภานก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางเลยเนาะสกอเนาะหาไม่ยากนะมาจากในเมืองอ่ะ
ใช่ ครับ
บางวันนี่บ่ายสองนี่ก็หมดแล้วค่ะ
โอ
ห้มดเร็วค่ะ
คือครั้งก่อนมากินแต่ไม่ได้ถ่ายทำแต่วันนี้ขอมากินแล้วก็ขอมาถ่ายให้ได้รับ
ใช่ค่ะ
อีกสัก 10
ชมหน่อย
ค่ะ
ถ้วย
<laughs> อร่อยจริงๆ
ใช่
ครับ
อันร้านเขาก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วค่ะ
อ๋
เออแต่ไม่เนาะ
เมื่อก่อนเราจะร้าน
อ
อยู่ตรงนู้น
นู่นนะคะ
ครับ
เล็กๆตอนนี้ขยายใหญ่แล้ว
ใช่
แล้วที่นี่จะมีเขาจะปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะข้างบ้านหลังบ้านไปชมได้ค่ะ
อืม ได้ ก็เดี๋ยวเติมพลังก่อนเดินทางกันต่อเนาะ
ที่สำคัญ
ค่ะ
ครับ
บ่ายสองก็หมดแล้วนะ <laughs> จบไม่ได้กินน่ะ
อ่ะนี่ร้านโอ้โหขยายใหญ่ขึ้นนี่ขายดีขายดีจริงๆสวัสดีครับ
โอ้ดิแม่ โอ้ได้มาเมิน้
โอ
ร้านกว้างขวาง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขายดีบ่ายโมงบ่ายสองหมดแล้วนะต้องรีบมากินนะครับ
จ้า วันนี้จัดเลยมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็น้ำเย็นๆหวานๆสดชื่นเลย
ป่ะ ครับ มีทั้งน้ำตกน้ำใสนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ
เธอนาไปทิพย์นี่
เนี่ยอ๋อมีผักด้วย
โอ้ผักปลอดสาร
ครับ อืม
ฮะ
โอ้10 บาทเอง
จอผักกาด อยากกินเลย
ซื้อมาทำกินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวซื้อติดรถไปนะคะ
เนาะ
บ้านนี้จองเนอะ
โอ้ เดี๋ยวพี่เดินทางกันต่อเนาะโหแบบเร็วเนาะเวลาเนาะช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ
จะไปดูผักสวนครัวไหมคะโซนปลอด
ครับ
ไปส่องดูหน่อยเหรอ
สารพิษ
ไปดูนะปะ อ๋อเขาปลูก ผักกาดตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะรอบบ้านเลยค่ะ
มีมะเขือด้วยเนาะ
ค่ะอันนี้จะปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเขากำลัง
แต่ที่แน่เรามากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> อร่อยจริงๆครับ บ่าย 2หมดแล้วนะ
ครับ
ครับ ว้าว
มันกินสักห้าถ้วย
ของอร่อย
<laughs>
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
เนื้อเปื่อยๆเลยป๊อด
อืม
น่ากินมาก นี่ถ้วยตะไดค่ะ
ธรรมดา40ครับ
อันนี้40กะมาม่านะ
แม่น แม่น
ป๊อดจิ้มอย่างมันนัก โอ้
<laughs> ทุกอย่างมีธรรมดาสี่เอออันเนื้อถ้าเป็นเนื้อธรรมดา 40
เพราะว่าลูกค้าอย่างมาหลายดูสะอาดสะอ้านมากโอ้โหไปทิพย์ได้กินเนื้อตุ๋นเด้งๆเลย
อันนี้ยำ <laughs> เล็กลูกชิ้นยำไม่เผ็ดครับ
ครับพี่เอา
สกอร์ของสกอร์รวมเนาะ
รวมหมูพอน้ำใส
ครับ
เปิดกี่โมงค่ะ
เปิด10 โมงครับ
เปิด10 โมงวันท่านมา2 โมงเกินหมดแล้ว
10 โมง <laughs> เป็นวันครับ
โอ
บางวันกับบ่ายโม้งน้อยๆปิดละหมดละ
ฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เวลาขายน้อยเดียวเนาะ แต่ต้องเอาแต่เสียงมาก่อน
แม่นครับเอาน้ำมันมา ก็คือถ้าน้ำหมดหม้อก็คือปละ
โอ้สุดยอดสุดยอดกินสมัยร้านน้อยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ร้านขยับขยับ
อันนี้ลูกชิ้นล้วนยำของพี่ไม่เผ็ดเนาะ
ครับ นี่ของสกอร์ได้แล้ว น่ากินมากน้ำใส
อันนี้ลูกชิ้นล้วน
ต้มยำ
ต้มยำ
กินก่อนเดินทางเนาะ อยู่กับน้องสกอร์หลายวันเลย อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยประดุม
ครับ
ต้มยำไม่ต้องปรุงเลยอะไปที่
ใช่
เนื้อไปที่เผ็ดฟินขนาด อร่อยกว่าเดิม
ค่ะ ปริมาณก็
เพราะว่า
เยอะเหมือนเดิม
เยอะมาก
เยอะเยอะ
ราคาถูกอ่ะ อันนี้น่าจะพิเศษเนาะ
ธรรมดาค่ะ
30น่ะ
ค่ะ พิเศษ40
ธัมโมสังโฆ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ
ลำแต่เจ้า เดี๋ยวว่าจะเบิ้ลอีกถ้วยนะแล้วก็ซื้อห่อติดรถไป <laughs> ฝากแม่สกอร์พ่อสกอร์ด้วย
เนื้อแบบ เปื่อยๆครับ
ได้เยอะด้วยนะเบียร์แล้วก็อร่อยด้วยแบบไม่ต้องปรุงเลยอะ ก็ว่าทำไมขาย3-4 ชั่วโมงหมด
ใช่เพราะอย่างนี้นี่เอง
ของดี
ต้องมาลองดูนะครับถ้าได้ผ่านแถวนี้
ค่ะมาแม่สะเรียงก็มากินได้ห่างในเมืองแค่10 นาทีเองมั้ง
อ๋อโอ้โหสั่งกลับบ้านด้วยแล้วก็บนโต๊ะเราอีกหลายอย่าง
นี่ ไปฝาก
เยอะด้วยค่ะ
ครับ
แม่กับพ่อแล้วก็นี่
น้ำอีก
พริกน้ำ5 แก้ว
น้ำ
ครับ
ถ้วยแก้วเบิร์นแห้งเนาะขายดีขายดีนะครับอร่อยมาก
ทั้งหมด ขายดีขายดีนะครับอร่อยมากครับ
โดยเฉพาะเนื้อกับต้มยำนี่สุดยอดเลย
ใช่ 300 กว่าบาทเองเนาะทั้งโต๊ะครับ
นี่ เต็มโต๊ะแล้วปิ๊กบ้านแหมน้ำแหมห้า
ใช่
จุกเลยครับอันนี้ปิ๊กนี่แหม300ปลาย
ครับก็ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วโอ้โหเดี๋ยวพี่คงต้องไปตามล่าหาความฝันกันต่อนะน้องสกอร์นะครับ <laughs> อิ่มเลยทริปนี้เนาะ
อิ่มมาก
ค่ะ
ทั้งกินทั้งเที่ยวนะแล้วก็เป็นการมาหาของอร่อยประจำอำเภอแม่สะเรียงนะครับ เดี๋ยวพร้อมยังคุณเอี้ยง
พร้อมเดินทางนะเจ้า
ครับตาปือเลยนะ <laughs> อ๋อครับอ่ะน้องสกอร์เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเนาะ
อ๋อแสงรถมันเข้าตา
ค่ะ
น้องช่วงนี้ก็มาพักผ่อนที่บ้านแล้วนะหลังจากที่ทำงานประจำมา
ค่ะ
หลายเดือนเลย
ค่ะ
ก็จะได้เจอกันก็โอ้โหเจียดเวลามาเจอกันสักทีนะครับ
หลายตอนเลยนะคะ
ใช่เอาให้หายคิดถึงใช่แล้ว
ฝากติดตามด้วย ค่ะ
ใครที่พลาดตอนไหนๆก็ฝากย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆได้นะครับเนาะช่วง 7-8 ตอนที่ผ่านมานะครับนะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณน้องสกอร์มากๆนะครับตาบื้อมากเลย
ตะบื้อค่ะไว้เจอกันใหม่
ครับ
ค่ะ
ไว้ไปเที่ยวบ้านพี่เนาะ
ครับ
อยากจะให้ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับตาบื้อครับ